เคนะครับ มาเจอกับผมกับ Call of Duty นะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนนะ อ้าว เฮ้ย เรียบร้อย
Fourth floor, gray building.
โอเคนะครับ พร้อม First floor Grey Building เจอละ เจอละ ว่าไงเพื่อน อ้าว ไม่โดน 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 เฮ้ย มันย้ายที่ เอ้ย ไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง กั้นหายใจไม่ทันนะครับ ขอใหม่ ไหนอะ เอื้อ โดนยิง เรียบร้อย โดน
He's dead. Good shot, comrade.
ตาย แล้ว
Well done, Vasily.
ยิงได้สวย นะสหาย
Now let's move on. We still have to secure the rest of City Hall.
โอเค เรายังต้องยึด
Stay close to me!
ส่วนที่เหลือของ ศาลากลาง
I will be right behind you, comrade!
ขอปืนหน่อย thank you ป่ะ ปีนตามเพื่อนนะครับ go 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 เฮ้ย เยอรมันเพียบ โอ้โห พวกเยอรมันเพียบเลยอะ เกือบตายละ เฮ้ย โอ้โห บุกมาเลย วิ่งแบบไม่คิดเลยสินะ ว่าไงเพื่อน <laughs> โอ้โห บุกลังเยอรมันนะครับ พูดภาษาเยอรมัน
Enemy infantry near the fountain! Over
โอ้โห เพียบ นี่ประหยัดกระสุนหน่อย โอเค มีการยิงกันทุกที่นะครับตอนนี้
Kommunisten!
เล็กน้อยเล็กน้อย
Hinter uns! Ground floor is clear!
โอเค เคลียร์แล้ว
Floor clear!
เคลียร์หมด
The building is secure, comrades! We must prepare for their counterattack!
โอเค เตรียม ตัวรับศึกหนักนะครับ
Take up defensive positions!
มันจะบุกมาแล้ว เตรียมตัวรับศึกหนักเลยพี่น้อง โอเคนะครับ เตรียมตัวรับศึกหนัก
They're starting the attack!
มันเริ่มการโจมตีแล้ว ไหนวะ โอ้โห มาละ ซอยหนึ่งนะครับ ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง เอาไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เล็ง เอา เฮ้ย ชิบหาย ไม่โดนว่ะ บุกมาละ เอ้า ไม่โดน สงสัยตาถั่ว พระดีนะครับ พระดี บาจูกระสุน วิ่งมาเลยน้อง
Are moving an MG-42 to the front lines!
เฮ้ย อย่าให้มันตั้งปืน MG42 ได้นะครับ ว่าไง เรียบร้อยล้ม นี่ไงล้ม โอ้โห ไม่ตาย สองนัด ตายเลย อย่าให้มันเข้ามาใกล้กำแพงนะครับ อ้าว โอ้ย โดนกดดันนะครับ นี่ไง เฮ้ย มันมาเรื่อยๆแล้วตามมันไว้เพื่อน AI เกมนี้สุดยอดมากนะครับสมจริงมากเกมปี 2004 2005 แล้วยังมันอยู่เลย อุ้ยล้มล้มล้ม เรียบร้อยโอ้โหไม่ตาย มาแล้วนะครับนั่นไง ยิงไปยิงอย่าให้มันเข้ามาได้ นี่ไงล่วงหนึ่ง โอ้ มันเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ยิงมันเข้าไปเรียบร้อยนะครับล่วงแล้ว ถล่มมันถล่มมัน อย่าให้มันเข้ามาได้นะนี่ไงเต็มหัวเลยว่าไงเพื่อน ทักทายกันภาษาชาวบ้าน อุ้ย ปีนมาละ เฮ้ยมันเอา MG 42 มาว่ะต้องจัดการ MG ก่อนนะครับ เรียบร้อย โอเค เอาระเบิดไปนะครับเอาระเบิดต้านไว้ เรียบร้อย มันกำลังเข้ามานะครับโอ้โห นี่ไง ต้านไว้ต้านไว้อย่าให้มันเข้ามา คนที่สอง สาม สี่ โอเค ยิง MG 42นะครับ เรียบร้อยเก็บ นี่ไงอีกหัวหนึ่งไอ้คนหนึ่งล้มล้ม โอ้วิ่งมาละเอ้ยมันจะปืนกลมาตั้ง วางไงเพื่อนนี่ไงเฮ้ยไม่ตาย นี่เรียบร้อย จัดการก่อนนี่ไงเฮ้ยยังไม่ตายโอ้โหสองนัด โอ้มันเข้ามาละ ตายละมันจะบุกเข้ามาละ นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะ นี่ไง มันเข้ามาละมันเข้ามาละชิบหายละมันบุกเข้ามาละ มันจุกระสุนแล้ว อุ้ยมันบุกเข้ามาละ โอเคใช้ปืนบาซูก้านะครับ บาซูก้าบาซูก้าจัดไป มาแล้ว ตุ้มไม่โดนบรรจุกระสุน เฉียละมันมาละ ไม่โดนได้ไงวะ เราก็ยิงไม่พลาดนะ นี่ไงเต็มเต็ม โอเค อุ้ยโดนยิงโดนยิง โอ้มันเข้ามา ตามมันไว้นะครับตามมันไว้ อุ้ย มันเดินเข้ามาละมันเข้ามาละนี่ไง อย่าให้มันเข้ามาได้นะครับ ถอยมัน เฮ้ย พวกเยอรมันบุกเข้ามาถึงที่เลย มาดิ
The fascists are giving up the fight!
เฮ้ยมันยอมแพ้แล้ว นี่ไงยอมแพ้แล้วเหรอ มันยอมแพ้แล้วนี่ไงยอมแพ้อะไรหรอกนี่ อย่าให้มันถอยได้นี่ไง
It looks like our numbers didn't come up today.
โอเคชนะว่ะพี่น้อง ชนะเว้ย เอ้ยชนะ โอเครัสเซียแคมเปญหมดละตัด part เต้นเต้นเต้นตัด part นะตัด part